และแล้วจะเป็นยังไงถ้าหากเราเอาชีวิตรอดเพื่อช่วยผู้คนสูญหายที่ออกมาจากป่า และเราต้องมีชีวิตให้รอดให้นานที่สุด เพื่อให้ช่วยผู้คนที่สูญหาย ไม่ว่าจะเป็นอันตรายใดๆ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ประหลาดหรือยังไงก็ตาม เราต้องรอดไปให้ได้ พร้อมกับทำภารกิจเพื่อช่วยนั่นเอง มาดูกันว่าเราจะช่วยได้หรือไม่ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผมวันนี้ผมก็มาเล่นเกม 99 วันนะครับผม หรือ 99 Day เอาชีวิตรอดในป่าเพื่อช่วยผู้คนเอาละสิ่งแรกที่เราต้องทำคือตัดไม้นะครับผมนะน่าจะเป็นการตัดไม้แล้วก็วางไว้บนเปลวไฟเนาะ ช่วงแรกก็ต้องเปลวนะอยู่แล้วผมนะ ก็น่าจะแบบ น่าจะยากอยู่นะ มือใหม่ของผมนะครับผมนะโอเคก็ตัดไม้ไปเรื่อยๆนะครับผมนะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ แต่ว่าดูทรงแล้วน่าจะน่ากลัวอยู่นะ เห็นเขาเขียนว่าเติมไม้บนไฟจนกว่าจะเต็ม 100% มันน่าจะเป็นการอัปเกรดไฟซะมากกว่านะที่ผมอ่านมานะ ก็เห็นจุดสีเหลืองให้ไปก่อไฟเนาะ เราก็เลยก่อไฟตรงนี้ครับผมนะ อ้าว ทำไมก่อไม่ได้ อ้าว อ๋อ ก่อได้แล้วครับผมนะ ผมก็เหวอมาตั้งนาน โอเค โอเค เขาก็ค่อยๆก่อครับผมนะ ผมก็ใส่ใน ถุงแล้วก็มาวางไว้เหมือนเดิม เขา อ๋อ เข้าใจแล้วคือถ้าหากเราเติมไฟครบ 100% แมปมันก็จะใหญ่ขึ้นเนาะ เราก็เห็นบ้านชาวประมง ก็น่าจะไปสำรวจกันก่อนนะ เอาติดประตู โอเค เราน่าจะเจอกรเนาะ มันเหมือนกรตรงไหนวะเนี่ย คือว่าน็อต ฟานเศษในเครื่องบด เขาน่าจะหมายถึงว่าให้วางตรงเครื่องบดครับผมนะ มันอาจจะได้เป็นเศษมั้ง อันนี้เดาไว้ก่อนนะ ก็ ช่วงแรกๆก็วันที่1ก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะ ก็เล่นมาเรื่อยๆครับผมนะ ก็ยอมรับว่าก่อนหน้านี้ก็เล่นมาแล้วเนาะว่า เพื่อให้คุณแบบชินมือเนาะ ก็ดูแล้วน่าจะยากอยู่นะ ก็ดูไปเรื่อยๆครับผมนะ อ้าว จับปลาแล้วก็ ปล่อยปลาอะไรวะเนี่ย อ๋อ โอเคครับผมนะ ซึ่งวันที่1ก็น่าจะหาทรัพยากรก่อนนะ สำหรับผมนะ ผมก็น่าจะหาทรัพยากรให้มากที่สุด อันนี้น่าจะเป็นถ่านหินนะ โอเค ได้ถ่านหินไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็น่าจะมาเติมไฟตรงนี้ดีกว่า เอ้า โอเค ผมเข้าใจแล้วครับผมนะ หากเราแบบยิ่งเติมไฟมากเท่าไหร่ มันก็เหมือนการแบบทำให้แมปใหญ่ขึ้นมากเท่านั้นเนาะ อันนี้น่าจะเป็น ไฟ เลเวล3แล้วล่ะ โอเคครับผมนะ ก็เดินสำรวจ มืดสักขนาดนี้ก็คงกลับมาครับผมนะ แล้วดูเปลวไฟครับผมนะ เหลือแค่ 28% นะครับผมนะ ก็เติมไฟไป 1 กองครับผมนะ คือ 1 ท่อนนั่นแหละ โอเค ก็มาตีต้นไม้ครับผมนะ เพื่อให้ไฟมันสว่างกว่านี้เนาะ ดูทรงแล้วเราน่าจะขาดมาเยอะมากเลยตอนเนี้ย โอเค ช่วงนี้ต้องแบบ ต้องแบบเก็บทั้งทรัพยากรทั้งอัปเกรด อันนี้มันเป็นพื้นฐานของเกมอยู่แล้วเนาะ ซึ่งจุดเด่นก็คือเราต้องช่วยคนสูญหายนะครับผมนะ ที่เข้าไปในป่าอะไรประมาณนี้ แล้วก็เดินมานี่โอ้เห็นเครื่องบินตกด้วยนะฮะ แล้วก็เห็นกล่องด้วยนะครับผมนะ กับถ่านหิน แล้วก็สังกะสีมั้งนะ ก็เปิดหีบกันเลยครับผมนะว่าจะเจออะไรเปล่า คือการเปิดหีบในโทรศัพท์มันจะช้ากว่าในคอมอยู่แล้ว โอเค เราเจอกระสอบดีครับผมนะ แล้วก็เป็นกระสอบที่ค่อนข้างที่ดีครับผมนะ จะเก็บ 5 ตอนนี้เก็บได้ 15 แล้วเป็นอะไรที่ดีนะสำหรับผมนะ แล้วก็เห็นตัวมันกระโดดดึงดึงดึง อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นกระรอกหรือ หมาน้อยหรือเปล่านะ แต่ว่าสิ่งที่รู้ก็คือผมเจอทรัพยากรเยอะมาก ช่วงนี้ก็ เห็นอะไรก็เก็บไปหมดแหละ พูดง่ายๆครับผมนะ เพราะว่า ตอนแรกๆเราต้องเก็บทรัพยากรด้วย โอเค มืดขนาดนี้ก็เติมไฟครับผมนะ แล้วก็มาเครื่องบดนะ ก็ดูกันก่อนนะผมนะ ซึ่งผมเก็บมาหลายอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเก็บนมเก็บเนื้อเก็บเหล็กเก็บไม้อะไรเก็บมาหมดเลยครับผมนะ เพื่อทรัพยากร โอ้ ลืมถ่านหินเนี่ย แต่ว่าถ่านหินลืมไปว่ามันน่าจะบดไม่ได้เนาะ ซึ่งผมก็ น่าจะต้องไปเอาแบบถ่านหินมาเติมไฟอะไรประมาณนี้ ก็ดูการอัปเกรดครับผมนะ โอเค อัปเกรดไปแล้วเวล1นะครับผมนะ เวล2ก็ดูกันไปก่อนว่าผมจะอัพอะไรดี แต่ว่าของมันก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มาแล้วครับผมนะ โอ้โห ฉากซีน การก้มกราบฝิ่นบางอย่างอะไรเนี่ยแหละ อู้ ตาโตขนาดนี้เลย แต่ก็ต้องเอาตัวรอดไว้ก่อนนะครับผมนะ โอเค ก็ของก็มีการให้เลือดเยอะมากมาย ผมเลือกที่นอนนะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันสามารถนอนได้หรือเปล่านะ เพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมคาบมา แต่ก็ดูทรงแล้วน่าจะนอนไม่ได้มั้ง ซึ่ง ผมก็ไม่รู้นะว่าเกมข้างบนบอกว่าอะไร ก็กระโดดบนเตียงไปแล้วก็ ไม่ค่อยมีอะไรเนาะ โอเคมาตรงประตู เจอนะครับผมนะ เจอกรนะผมนะ ผมคิดว่าน็อตมากกว่า แม่งเหมือนกันมากเลย มันเหมือนน็อตน่ะ ก็เจอบ้านหลังใหญ่เนาะ ก็น่าจะ ค่อยเข้าไปเนาะ ก็เก็บไม้กันไปก่อนนะครับผมนะ เก็บไม้ให้มากที่สุดครับ เก็บไม้ไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็เข้ามาแล้ว แล้วผมก็ตัดมาตรงนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมเข้าไปสำรวจนี่นานมากครับผมนะ ก็เลยตัดที่ช่วงสำคัญมาดีกว่าครับ พูดตรงๆนะ เพราะว่ามันนานมากครับผมนะ แล้วก็ ยอมรับว่าเราก็มองในมุมมองของคนดูก็อย่าดูที่มันเป็นเนื้อมากกว่า ก็โอ้โห ฝนตกขนาดนี้ครับผมนะ อะไรกลุ่มลึกลับมา มาแล้วครับผมนะ ศัตรูเราครับผมนะ กองแรก น่าจะไหวมั้งนะ เพราะว่ากับดักเรามีอยู่ 2-3 อันนะ แล้วก็ยืนรอครับผมนะ ฝนตกขนาดนี้เราน่าจะเสียเปรียบ โอ้ เจอกวางยืน2ขา อะไรวะเนี่ย โคตรเท่เลย เดี๋ยว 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 มันใช่เหรอ โอ้ มาละ อ๋อ มันมีแค่2คน แต่ว่าเห็นชาซีไม่มี4คน เขาหลอดดาวอ่ะ เอาแหละเดินกับดาบไปหนึ่งคนนะครับผมนะแล้วก็รอมาตรงนี้นะแต่มันเหมือนว่า เหมือนเขาจะไม่ติดกับดักนะเขาจะเดินตามเราแบบ ตลอดแบบนี้เลยก็คงต้องแบบเดินแบบสวนทางแบบนี้ครับผมนะแล้วก็เลี้ยวนิดหนึ่งแล้วก็ให้เขาเดินมาเอ้าเขาไม่เดินมาก็ตัดใจตีเลยครับผมนะโอ้เขาตีแรงมากเลยอะดูเลือดเริ่มบนขวาผมสิ สีส้มแล้วนะหลอดผมสีส้มนะโอ้โหสีแดงแล้วครับผมนะเกือบตายครับผมแล้วก็เอาศพเขาไปเผาฮะโอ้เป็นเชื้อเพลิงที่ แทบไม่คุ้มเลยฮะเชื้อเพลิงอะไรวะเนี่ยโอเค และแล้วเชื้อเพลิงของเราก็แทบไม่ได้ผลนะก็ดูแล้วน่าจะเพิ่มแค่หนึ่งเอาละเราเจออะไรบางอย่างนะเราเจอคนขายของนะครับผมนะก็มาดูกันว่าเราจะได้อะไรครับผมเอากระโดดหาสแต็กอย่างวะเนี่ยโอเคก็น่าจะมีรั้วมีต้นไม้กลมเก้าอี้แคประฆังสีฟ้าแล้วก็ถุงถั่วสีแดงคืออย่างวะ คือข้างล่างงงแต่ว่าข้างบนเรารู้อยู่ว่าโต๊ะไม้กลมกับ ชิ้นส่วนรั้วไม้เนาะแต่ว่าการซื้อผมนะแล้วก็น่าจะซื้อแบบ ค่อนข้างที่จะ หมดอยู่นะ ตอนนี้มีอยู่ตอนนี้เหลืออยู่5บาทโอเคซื้อของเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ ออกไงวะอ้าวทำไงดีเดี๋ยวพ่อค้าก็ออกไงอ้าว กดของแล้วล่าสุด กดของยังไงเนาะ ทำไงอะ ทำไงอ๋อเราต้องคิดตัวพ่อค้าครับผมนะมันเลยจะออกให้เนาะโอ้เรานี่ก็ไม่รู้เลยนะผมนะเอ้ากลับมาถึงนี่ครับผมนะก็จะวางของนะนี่คือโต๊ะกลมแต่ว่าคุณดูเปลวไฟผมดิจะหมดแหล่ไม่หมดแหล่แล้วนะตอนนี้ เอาแหละแล้วก็วางโต๊ะกลมที่เรียบร้อยแล้วก็รั้วไม้ก็น่าจะวางไว้ติดๆกันเนี่ยแหละ เพื่ออะไรก็ไม่รู้น่าจะแบบเป็นการประดับสวยงามมั้งแต่ว่าที่รู้ๆก็คือ ไฟเราจะหมดแล้วอ่ะโอเค ก็เราอย่างน้อยก็มีไฟฉายโอ้โหใช่ไหมเนี่ยโอเคตัดซีนมาแล้วก็ผมนะดูซิเราจะเจออะไรโอเคเราเจอหมาป่าหิมะ อยู่ในนี้แล้วไงต่อวะโอ้โห ดูทรงแล้วน่าจะเป็นนกยักษ์นะก็ดูจากขาแล้วนะแต่ทำไมมันต้องเขียนว่ากบตื่นขึ้นมา แล้วนะมันชื่อกบเหรอโอ้พระเจ้าจอร์จชื่อเหมือนเราเลย อะไรกูวะเนี่ย ดูของแล้วเราแทบไม่มีไม้มีแต่เหล็กกับหนังนะครับผมนะก็เอาไว้กินเพราะว่าดูหลอดอาหารเราเดี๋ยวครับใกล้จะหมดละกินไปเถอะโอเคเพื่อเอาชีวิตรอด เอาแหละตอนนี้ก็ดูไฟเราเหลือแค่5ครับผม 5% นะฮะแทบจะหมดอยู่ละแต่ว่าเราก็ยังยื้อได้เรากำลังฝืนพูดง่ายครับผมฝืนไปเรื่อยๆตอนนี้
ตอนนี้ก็รอทรัพยากรก็บดเด็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็วางกับดักด้วย เพื่อความปลอดภัยส่วนหนังก็คงวางไว้ตรงนั้นแหละครับผมนะ ก็ตัดมาตรงนี้นะ โอเค ดูทรงแล้วเราก็เจอบ้านเขียวนะตัดใจเปิดบ้านเขียวดีกว่าเราจะได้อะไรนะ โอเคเราเจอกระสุนปืนไรเฟิลอย่างนี้ก็ดีเด็ดเราก็จะได้ไปบู๊นะ ได้ แล้วก็เป็นการป้องกันตัวเยอะดีมากเลยอ่ะ พูดผิดอ่ะผมตอนนี้ลิ้นรัวหมดละ โอเค เราเจอสังกะสี เจอพัดลม เจอถ่านหิน แล้วก็น่าจะมีหีบอยู่ข้างบนนะที่แบบ โอเค เราเจอหีบ ก็น่าจะกดเปิดเลยครับผมนะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเล่นโทรศัพท์เปิดช้ามากนะ โอเค ต่างจากคอมนะ โอเค เจอหอกมั้ง รูปน่าจะเหมือนหอก อันนี้ก็ดีนะผมนะ ถ้ามันปาได้นะ แต่ดูทรงแล้วมันน่าจะตีอย่างเดียวมากกว่า โอเค ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วล่ะนะ ก็เลยตัดสินใจที่จะแบบนี่วางไว้ตรงนี้แม่งเลยครับผมนะ เพราะว่าต้องเอามาเติมไฟนะต้องแยกครับผมนะ นี่วางไว้ตรงนี้เลย ส่วนใหญ่จะเป็นเหล็กมากกว่า เอ้า เราเจอเก้าอี้ด้วยเว้ย แล้วก็เจอเนื้อไก่ ไม่ใช่ไก่ เรียกอะไรวะ ไก่บ้าอะไรกระโดดได้สองขา ไก่บ้าหรือเปล่านะ โอเค ตัดซีนมาตรงนี้แล้วครับผมนะ ที่ไหนสักแห่งหนึ่งในป่า ดูทรงแล้วคือเราต้องช่วยแล้วล่ะ นะ แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าที่อยู่ไหนแล้วพร้อมหรือยัง คือเราอะพร้อมหรือยังอะพูดง่ายก็เก็บไม้กันก่อนนะผมนะ เก็บของไม้หมดเลยทั้งไม้ทั้งเหล็กครับผมนะ เพราะจะเอาไปเป็นเครื่องบดนะ โอเค ก็คลิปหน้าเป็นไงก็รอติดตามนะครับผมนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมนะ หากชอบนะครับผมนะ คลิปหน้าผมก็จะลงมานะครับผมว่าเรื่องราวมันจะเป็นไงต่อไปครับผมนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ